สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตคิวงานล่าสุดที่น้องแอ้มชลธิชาจะไปทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ โดยน้องแอ้มชลธิชาได้โพสต์ล่าสุด โดยมีใจความว่า คืนนี้เจอกันที่งานโกนผมไฟ ตำบลคลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยา ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา มาเด้อ ฮ่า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  ในคืนนี้นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นคอนเสิร์ต สาม ดาว ศรสุพรรณ ชมฟรีนะครับ ในชื่องานโกนผมไฟ หลานชายนายกมาโนด อบต คลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยานะครับ และจะมีศิลปินรับเชิญมากมายเลยทีเดียวนะครับ อาทิเช่น จ่อย ไมค์ทองคำ ปะแป้ง ไมค์ทองคำ เซเบน รุ่งสว่าง กิมบวย สามดาว และน้องแอ้มชลธิชานะครับ นักดนตรีคือศรสุพรรณโชว์เป็น backup นะครับ และนี่แหละครับคือความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชาที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ คืนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานของน้องแอ้มชลธิชา เอฟ ซี ตัวจริงห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ